สำหรับเชฟ ทานทำเค้กไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมล่ะเพราะคุณอบเค้กมาเยอะ สิ่งสำคัญคือ การตัดชั้นให้ถูกต้อง และเจาะรูให้เท่ากัน จากนั้นก็ใช้วิปครีม โดยปกติแล้วคุณสามารถหยุดตรงนี้ได้ โอ้ยฉันน้ำลายไหลหมดแล้ว อะไร ยังไม่หมดอีกเหรอ แล้วก็ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก เคล็ดลับคุณสามารถซ่อนของขวัญไว้ข้างในได้ ซึ่งเคทจะชอบแน่นอน ฉันพนันได้เลยว่าชัยชนะจะเป็นของคุณ แค่ซ่อนไว้เซอร์ไพรส์ไว้ก็ดี วิปครีมหนึ่งชั้น อะไรจะดีไปมากกว่านี้ ยังไงก็ตาม ฉันก็จะเกลี่ยให้มันเรียบเพื่อให้เค้กดูเท่ากัน แต่เพียงเพื่อหมายประกอบเหตุเท่านั้น เฮ้ยอย่าลืมทิ้งชิ้นหนึ่งไว้ให้ฉันด้วย ชิ้นที่มี M&M อยู่ข้างบน ดูสวยและอร่อยขึ้นเยอะ คุณย่า ผมหวังว่าหลานสาวของคุณจะไม่หลงกลอุบายราคาถูกๆ เช่นสมาร์ทโฟน เรื่องใหญ่เลย เธอแค่ต้องการทำให้เค้กสวยๆ อร่อยในวันเกิดของเธอเท่านั้นเอง ก่อนอื่นคุณต้องผสมแป้ง สาวๆทุกคนมีสูตรกันใช่ไหม ถ้าไม่มีก็ดูและเรียนรู้ไปพร้อมกันเลย นั่นแหละมันเหนียวมากๆ perfect มากเลย อย่าลืมเติมโกโก้ไปด้วย แค่นี้ก็ทำให้เค้กได้รสช็อกโกแลตที่หอมอร่อยแล้ว โอ้ สียังเป็นช็อกโกแลตอีกเหรอ นั้นสวยจังเลย น่ากินสุดๆ ดูสิแซกนายเคยเห็นแป้งช็อกโกแลตแบบนั้นไหม ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันเชียร์คุณย่าดีกว่า ฉันเข้าใจแล้วเค้กยังคงจะต้องอบ อย่าแตะอะไรเลยล่ะ เอาแป้งที่มือออกด้วย คุณย่าติดไฟ เคทชอบช็อกโกแลตมาก แต่เธอกลับตัดสินใจไปไกลกว่านั้นว่า และทำเค้กจากแท่งช็อกโกแลตที่เธอชอบ อะไรนะ มันไม่ใช่ความคิดที่แย่เลยนะ มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อ๋อแค่นั้นเหรอไม่หรอก ถึงเวลาเตาอบแล้ว เฮ้ยแซกอย่าช้ามากมาเร็ว เค้กจะต้องเข้าเตาอบ แซกนี่คือเตาอบ และมันคือที่ที่นายอบเค้ก เอ๊ะ มันทำงานยังไงนะอ๋อฉันเข้าใจแล้ว ในเรื่องแบบนี้ประสบการณ์สำคัญกว่าความยาวไว แซคคงจะตั้งอุณหภูมิสูงสุดไว้ทำให้เตาอบของยายพังใช่ไหม ดาดา เค้กเสร็จแล้วด้วยความมหัศจรรย์ของยายสิ กลิ่นหอมสุดๆ เคทอดใจไม่ไหวแน่ๆว้าวแซก ยังทำอะไรได้ดีๆอีกเยอะ เดี๋ยวนะ ทำไมนายคิดว่าเค้กของนายไม่สุกทั่วนะอย่างน้อยก็ลองดูก่อนก็ได้นายเห็นไหมนะ เขาตัดสินใจที่ไม่เพียงจะเพิ่มเวลาอบแต่ยังเพิ่มอุณหภูมิด้วยดีนะที่ยายไม่เห็น เธอยุ่งกับเค้กของเธออยู่ หลานสาวจะต้องชอบของขวัญของคุณย่าแน่นอน เป็นเค้กคัพเค้ก โอ้ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น คุณย่ามีสูตรลับของเธอ ละลายแท่งช็อกโกแลตในน้ำร้อน ฉลาดจัง ตอนนี้เธอสามารถทาช็อกโกแลตเหลวๆบนคัพเค้กได้แล้ว อย่าลืมโรยหน้าด้วยลูกกวาดแสนอร่อยด้วยนะ และแซกก็จมอยู่กับเกมอย่างเต็มที่ เขาลืมเรื่องเค้กไปเลย ฉันหวังว่าเขาจะโอเค โอ้ไม่นะแซกน่าสงสารเขาคงไม่มีเวลาที่จะซ่อมอะไรหรอกฉันหวังว่าเขาจะคิดอะไรบางออกอย่าง ทุกคนมีเค้กที่สวยงามมากแต่แซกมีแต่ถ่านจากเตาอบ แล้วจะทำไมล่ะเพราะเขาไม่ฟังผู้ใหญ่ไงของย่าทั้งอร่อยและสวยงามถูกต้องเขามีความคิดสร้างสรรค์แซกถ้านายตกแต่งเค้กไม่มีใครสังเกตถึงข้อบกพร่องอันนี้หรอก ถึงตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนายแพ้ อย่าร้องไห้เลยเค้กถึงเวลาที่ต้องเลือกเค้กว่าใครอร่อยแล้ว อย่างที่เธอเห็นทุกคนพยายามกันอย่างมากยกเว้นแซก ก็แค่ช็อกโกแลตที่สุกเกินไป และเปลือกที่ไม่เกรียมแต่อย่างน้อยลองหน่อยก็ได้ ทำได้ดีมาก เอ้าขอโทษที่ทำให้เธอเป็นอย่างนี้ ไปกันต่อดีกว่า เค้กของคุณย่าดูน่ากินมากลองดูสิ อร่อยเหมือนที่มันเป็นไหม หรือว่าอร่อยกว่านั้นอีก เห็นได้ชัดว่าคัพเค้กออกมาดีมาก มาดูกันว่าเชฟทีน่า เตรียมอะไรบ้างเค้กของเธอก็ดูอร่อยมากเลยนะแล้วเธอคิดว่าไงล่ะอ๋อเข้าใจแล้วไม่มีอะไรเลยปากของเธออิ่มสุดๆยังไงก็ตามเธอไม่เห็นอะไรหรอกนะอ๋อในที่สุดเซอร์ไพรส์ ว้าว iPhone รุ่นใหม่เอี่ยมโปรดนำเค้กแบบนี้มาอีกหน่อยเถอะลองนึกภาพว่าเธอถ่ายรูปออกมามันจะเจ๋งแค่ไหนและมีคุณสมบัติอื่นๆอีกไหมเนี่ย แน่นอนว่าต้องมีเกมเจ๋งๆเพียบ ทีน่าเจ๋งสุดๆเลยไม่แปลกใจที่เคเลือกเธอเป็นผู้ชนะในการแข่งขันวันนี้เลย โอเคเคสตอนนี้เธอต้องการแซนด์วิชใช่ไหมฉันเห็นด้วย แม้แต่แซกยังอยากทำเลย มันง่ายมากๆสำหรับเชฟ คุณย่ายอมรับเถอะคุณทำแซนด์วิชให้หลานสาวไปกี่ชิ้นแล้วหลานสาวยังเอาไปที่โรงเรียนด้วยซ้ำ ถ้าฉันเป็นเคสฉันจะเลือกเอาแซนด์วิชของย่าอย่างไม่ลังเลเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะย่าเป็นคนปิ้งขนมปังโอ้โหวิธีนี้รสชาติดีกว่าเป็นร้อยเท่า แซกทำไมนายนั่งอยู่เฉยๆล่ะช่วยหน่อย ทำได้ดีมากว้าวคุณย่าพาสต้ามีกลิ่นหอมมากเลยแซกอยากลองชิมดูหน่อย อร่อยมาก แซกนายทำอะไรนะนั่นสำหรับแซนด์วิช โอเคคุณย่าลืมมันไปเถอะ คุณไม่ได้เห็นพาสต้าแบบนี้มานานแล้ว ทำอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากกว่านี้ให้เคสดีกว่า ทำไมไม่ลองทำแซนด์วิชผักล่ะ ฉันว่าคุณย่านายชอบนะแตงกวามะเขือเทศผักกาดหอม ของเพื่อสุขภาพทั้งนั้น สาวๆชอบแน่นอน ทีน่าฉันทำถูกกติกาใช่ไหมโอเคมาดูกันว่าสาวๆชอบแซนด์วิชแบบไหน เธอหั่นหนาเกินไปหรือเปล่า ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วมันไม่สำหรับการขูด แสดงให้ฉันเห็นว่าใครไม่ชอบชีส ฉันไม่รู้จักใครที่ไม่ชอบชีสเลยนะทีน่านี่เป็นไพ่เด็ดของเธอเลย นี่คือเคล็ดลับอะไรเนี่ยการระบายสีชีสด้วยสีผสมอาหารเหรอ ดูดีนะแต่ อะไรเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นเหรอเธออยากทำชีสหลากสีสันเหรอเนี่ย แม้แต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าแม่พิมพ์นั้นไว้ทำอะไรเพื่อตัดเป็นรูปหัวใจ ฉันจะทำแซนด์วิชแบบนี้ให้แฟนของฉันอร่อยและน่ารัก ช้าลงฉันกำลังจะจดบันทึก วางชีสออกไปแล้วทำให้มันดูเหมือนสายรุ้ง ตอนนี้ถึงเวลาปิ้งแซนด์วิชแล้ว ว้าวดูเหมือนคุณย่าจะตกใจใช่แล้วเพราะทีน่าไม่ใช่แค่คนทำอาหารแต่ยังเป็นปรมาจารย์ของงานฝีมือของเธอด้วย ดังนั้นมาร่วมหัวใจไว้บนผักกาดหอม คุณย่าไม่ตกยุคหรอก อ๋อทีน่าโน้มน้าวขึ้นแล้วว่าแซนด์วิชเพื่อสุขภาพอยู่ไม่ได้แค่ใส่แฮมลงไปหน่อย แต่ถ้าคุณกล้าใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปด้วย ดีขึ้นไปอีก อร่อยมากแซนด์วิชเหรอตื่นได้แล้ว แซกทุกคนทำแซนด์วิชกันหมดแล้ว นายก็มายุ่งแต่กับการกินเนยถั่ว นั่นคือสิ่งที่จะช่วยนายได้เนยถั่วมากขึ้น ขนมปังน้อยลงแซนด์วิชของนายก็จะอร่อยที่สุดแต่เนยถั่วกับขนมปังยังไม่พอเพิ่มกล้วยเข้าไปอีก เป๊ะเลย แล้วเพื่อให้ขนมปังมีเปลือกที่อร่อยที่สุดนายตัดสินใจที่ปิ้งขนมปังเหรอ ด้วยเตารีดเนี่ยนะ ดูแปลกๆจังคุณย่าช่วยเขาหน่อย คุณย่าคิดว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมแล้วกลิ่นอะไรนะกลิ่นไหมแซกนั่นมาจากเตารีดของนาย ตอนนี้เชื่อแล้วเหรอ นายได้รับคำเตือนแล้วเตารีดไม่ควรจะอยู่ในครัว แซกนายต้องระวังมากกว่านี้ อย่ากังวลเลยนายยังมีโอกาสอยู่ ถ้าฉันเป็นเคสฉันก็คงจะสับสนไปหมดทุกอย่างมันดูน่าอร่อยไปหมดเลย ยกเว้นแซนด์วิชของแซกแต่มันก็น่าจะอร่อยนะแต่เคสถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะไม่เอาอ่ะเอาแค่คำเล็กๆพอ ไม่เห็นหรอกความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของฉันเป็นจริงแล้ว มาดูกันว่าคุณย่าจะเซอร์ไพรส์ด้วยอะไร นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าแซนด์วิช เคสฉันเห็นด้วยว่าเธอเห็นด้วยกับฉัน แต่เธอยังมีแซนด์วิชของทีน่าอยู่ข้างหน้า ว้าวมันสดใสมาก ข้างในเธอจะพบกับสีสันสายรุ้งทั้งหมดเจ๋งมากเลย และอร่อยเหลือเชื่อด้วย ฉันขอชิมหน่อยได้ไหมแต่ดูเหมือนว่าแซนด์วิชของคุณย่าจะอร่อยที่สุดขอโทษนะทีน่าคุณย่าเป็นแชมป์แต่สักวันเดี๋ยวเธอก็โชคดีแหละ ชัดเจนว่าความอยากอาหารมาพร้อมกับการกินตอนนี้เธออยากกินหมี่ช็อกโกแลตเหรอ เหมือนเป็นของใหม่เลย คุณย่าฉันเคลียร์ให้คุณอยู่ และแซกก็มีไอเดียแล้วเพื่อให้เป็นจริงเขาเลือกที่จะใช้คุกกี้โอรีโอ แต่ก่อนอื่นเขาต้องเอาครีมที่อยู่ระหว่างครึ่งออกก่อน มันอร่อยมาก ต่อไปเขาต้องบดคุกกี้ให้ดี พยายามอย่ากินเองนะ แม้แต่ฉันจะอดใจไม่ไหวก็ตาม จากนั้นแซกก็ตัดสินใจเลือกนูเทลล่า ทางเลือกที่แน่นอน แต่ต้องชิมก่อนเผื่อว่ามันจะเสีย โอ้โอ้โอ้ ต้องผสมให้เข้ากันกับเศษโอรีโอเพื่อให้เป็นก้อนเหนียวๆคุณย่าอย่าตกเทรนนะ แม้แต่แซกก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลย ส่วนตัวแล้วฉันแนะนำว่าทุกคนใส่นิวเทลล่าลงเพราะจะทำให้แป้งมีรสช็อกโกแลตมากขึ้นและอร่อยขึ้นด้วย ตอนนี้ต้องนวดแป้งให้ละเอียด และทำอย่างนี้ต่อไปก็คงใช้เวลานานมาก ถ้าเป็นฉัน ฉันจะใช้เครื่องผสม เธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน คุณย่าขยันจริงๆ แต่แป้งของทีน่าก็เสร็จแล้ว ยังขาดอะไรอีกไหม โกโก้ เป็นความคิดที่ดี หมีมีสีน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่แล้ว แซกกำลังทำตามอยู่ ส่วนผสมช็อกโกแลตโอรีโอและนูเทลล่าของเขาพร้อมแล้ว ตอนนี้เขาต้องปั้นมันให้เป็นรูปหมี แซกนายไม่รู้วิธีการปั้นเลย หรือจะทำอาหารก็ได้ ดูผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเรียนรู้ไป แป้งแพนเค้กของคุณย่าเกือบเสร็จแล้ว แค่เทใส่ขวดเพื่อให้บีบลงในกระทะให้ง่ายขึ้นภายในภายหลัง ว้าว สวยงามมาก สุดยอดไปเลย หมีนายกินได้จริง เคสจะต้องดีใจสุดๆแน่ แซกเลียนแบบเคล็ดลับของคุณย่า และตัดสินใจทำตาให้หมี จากลูกกวาด มันจะอร่อยแบบเบอร์รี่ของยายไหม ทีน่าเธอทำอะไรอยู่น่ะ หมีน่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะ น่าเห็นด้วย ตอนนี้จะต้องอบด้วยที่จุดไฟ ว้าวเปลวไฟต้องแบบนี้แหละฉันชอบ ว้าว ฉันชอบมากเลย โอ้ไม่นะ เชฟลืมไปว่าแป้งจะใหญ่ขึ้น จีน่า นี่เป็นความผิดพลาด โชคไม่ดีเลย ไม่เป็นไรทีน่า เธอเคยผ่านจุดนี้มาก่อน ว้าวหมีทุกตัวน่ารักมากเลย ยกเว้นตัวที่ทีน่าทำ มันน่าขนลุกนิดนึง อย่างน้อยมันก็อาจจะอร่อยก็ได้ อะไรนะ เธอกัดไม่ได้ด้วยซ้ำหรอ เธอจะกินมันยังไงเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะกินมันไม่ได้ อย่างน้อยหมีของคุณย่าทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น นี่มันคือแพนเค้กรูปหมี น่ารักจัง เฮ้ย ค่อยๆกินสิ กินมันหมดหมดแล้ว โอเค ต่อไปก็เป็นหมีของแซก ว้าว หมีช็อกโกแลต เหลือเชื่อเลย แซก ขอแสดงความยินดีกับนายด้วย ชัยชนะเป็นของนาย ฉันกลัวว่าแซกจะไม่โชคดีในครั้งนี้ไปนะเนี่ย ชัยชนะเป็นของนาย คุณย่าก็เป็นผู้แพ้ที่ดี บะหมี่เหรอ อร่อยหอมราดซอสไหมล่ะ เริ่มต้นได้ไม่เลวเลย หยิบไพ่ของนายมาแล้วมาดูกันว่าใครจะได้อะไร ว้าว ในรอบแรกผู้โชคดีคือแท็ด และเขาก็คว้าอาหารได้ทั้งสองมือเลย ซูซี่ก็ใช้ได้แค่มือเดียวอ๋อมันก็อาจจะไม่แย่ก็ได้ แต่ลูซี่นะสิ เธอใช้มือไม่ได้ ฉันสงสัยว่าเธอจะทำอะไรกับมัน ดีนะที่เท็ดอยู่กับเราในวันนี้ เขาพร้อมที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆของเธอแล้ว ดังนั้นสาวๆอย่าท้อแท้ ยังไงล่ะ ก็ทำให้เธออารมณ์ดีขึ้นไหม ถ้าไม่ล่ะก็ดูต่อไปสิ ตอนที่เท็ดกิน โอ้เป็นภาพที่น่าดูมากๆ เขาอาจจะอยู่ในคณะละครสัตว์เลยก็ได้ แต่หมายถึงอยู่ในกรงนะ ยังไม่ถึงนาทีเลยบะหมี่ก็หมดแล้วเร็วอะไรขนาดนั้นน่ะ นั่นคือสิ่งที่ความหิวทำกับผู้คนเท็ดอย่าบอกนะว่านายยังหิวอยู่นะ และอย่ามองข้ามไปที่ซูซี่ด้วยโอ้ยเพราะนายจะไม่ได้กินอะไรเลย ว้าว เธอจะเห็นการแย่งบะหมี่อย่างดุเดือดแบบนี้ในช่องของเราเท่านั้น ซูซี่ทำให้เท็ดยอมแพ้และเธอชนะไป ถึงเวลาอาหารแล้วแต่เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรเนี่ยแบบนี้จะทำให้เธอใช้เวลากินบะหมี่เป็นชาติเลยนะ ซูซี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ ทำได้ดีมากแบบนั้นดีกว่าเยอะเลย มันอร่อยกว่าสำหรับเธอด้วยและสนุกกว่าสำหรับพวกเราด้วย อย่าหยุดกินก็พอ ปากของเท็ดเริ่มน้ำลายสอแล้ว อย่ามาบอกฉันนะว่าเขาหิวอีก และนึกว่าเขาจะพยายามช่วยซูซี่กินให้หมด ไม่ใช่แล้วเหมือนเพื่อนแท้ไหมเนี่ย ฉลาดดีนะที่ตัดก้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเกิดซูซี่เห็นว่า อ้าวรู้ตัวว่าโดนเอาเปรียบ นั่นไม่ได้ดีเลย น่าจะหยุดให้เร็วกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเกิดขึ้น ใครต่อไปล่ะลูซี่เหรอ ทุกคนจำได้ไหมว่าลูซี่ต้องกินโดยไม่ใช้มือใช่ไหม หวังว่าเธอจะไม่ลืมนะเธอทำได้ดีเลยทีเดียวมันช้าแต่เธอจะรีบไปไหนล่ะ ลูซี่ลูซี่ลูซี่แต่ไม่ว่านายจะเชียร์ทุกเธอขนาดไหนเธอก็คงจะไม่น่ากินเร็วไปมากกว่านี้ งีบหลับหลังจากกินมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะดีด้วยซ้ำ เอ้าตื่นได้แล้ว บางทีลูซี่จะกินเสร็จแล้วก็ได้แต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดว่าเท็ดไม่พอใจกับสิ่งนี้เขาจึงรีบที่จะไปช่วยเขา เขาเป็นปรมาจารย์ในการกินเส้นอย่างรวดเร็วและพร้อมที่จะป้อนอาหารให้ใครก็ตาม ลูซี่เธอไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยเพียงแค่อ้าปากเท่านั้นเท็ดไม่ต้องใช้ตะเกียบด้วยซ้ำ เขาเคี้ยวด้วยอาหารได้เร็วกว่าด้วยมือของเขาเอง แต่ลูซี่ไม่สามารถเคี้ยวได้เร็วเท่าเขาเนี่ยสิ ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหานะเนี่ยและตอนนี้เขาก็ต้องจ่ายราคาสำหรับมันแล้วตอนนี้เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ยปกคลุมไปด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้กลิ่นหอมอะไรขนาดนี้มันทำให้ปากของฉันน้ำลายไหลไปหมดเลย โอ้ใครจะคิดล่ะเท็ดโชคดีอีกแล้วเขาได้กินด้วยทั้งสองมือ เอามือเดียวเหรอมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ส่วนซูซี่จะดีกว่าถ้าเธอเอามือไปไว้ข้างหลังแล้วกินทันที เพื่อหลีกเลี่ยงในการทำผิดกฎครั้งนี้โดยไม่ตั้งใจ เท็ดยิ้มกว้างมากเลยเขาพร้อมที่ทำมันแล้วแต่เขาก็มีเครื่องตัดพิซซ่าด้วยเพื่อตัดขอบพิซซ่าแล้วคงความฉ่ำไว้อยู่ตรงกลาง ฉันสงสัยว่าคนที่ชอบขอพิซซ่ากรอบๆน่ะ มากกว่าพิซซ่าหรือเปล่านะ นี่อะไรเนี่ยฮูลาฮูปเหรอ สำหรับซูซี่หรือว่าเป็นรางวัลปลอบใจ เธอคงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แฮะ เอาละเท็ดก็คงจะไม่ยอมที่จะแบ่งให้คนอื่นแน่นอนโดยเฉพาะที่พิซซ่าที่ฉ่ำและอร่อยขนาดนี้เขาตัดสินใจว่าเขาจะกินมันคนเดียว และด้วยความเร็วที่เร็วมากๆมันหมดหมดแล้ว และมันก็หมดจริงๆฉันสงสัยว่านั่นมันสถิติโลกหรือเปล่านะ ตอนนี้ถึงคราวลูซี่แล้วแต่ทำไมใช้มือทั้งสองล่ะกฎบอกว่าใช้ได้แค่เดียวขอบคุณที่เตือนนะเท็ด ว้าวสุดยอดมากนั่นเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะ แต่ว่าถ้านายคาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งจากลูซี่จะดิ้นรนจากความช่วยเหลือของนายแล้วก็
Yeah.
ทำได้ดีมากๆเลยทำได้แค่ปรบมือเท่านั้นแต่ซูซี่นั้นมี challenge ที่ยากกว่านั้นมาก เธอจะทำมันยังไงล่ะเนี่ย เขาก็เริ่มได้ดีเลยนะแต่จบไม่ดีเลย แล้วพิซซ่าแสนอร่อยก็หล่นอยู่บนพื้น จะทำยังไงล่ะเนี่ย มีปัญหากันแล้วเรา ไม่เป็นไรนะซูซี่อย่าร้องไห้เลยถ้ามีเพื่อนดีๆรอบตัวปัญหาต่างๆก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกซูซี่พร้อมที่จะแบ่งปันพิซซ่ากับเธอแล้วเธอกังวลไหมล่ะพิซซ่านั้นถูกกัดไปเรียบร้อยแล้วทำตามเทสซี่เขาไม่มีวันปฏิเสธหรอก ต่อไปเป็นไงล่ะ เค้กเหรอ และเป็นเค้กที่ใหญ่และสวยงามมากๆช่างเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆโอเค รีบหยิบ card ของเธอมาสิ ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วใครโชคดีรอบนี้โอ้ลูซี่ได้กินทั้งสองมือเหรอ เธอสมควรที่จะได้แล้วมันนะ ซูซี่ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะมันเป็นรางวัลของเธอไปเธอพลาดพิซซ่าไปนะ แต่เท็ดนะสิ อดกินเลย โอเคลูซี่ลุยมัน ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะเริ่มจากเบอร์รี่ฉ่ำๆอร่อยๆก่อน แล้วเราจะกินอะไรกันล่ะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งที่สวยงามขนาดไหนมันก็น่ารับประทานสุดๆอะไรตอนนี้ sponge cake ว้าวสุดยอดเลย ไม่ต้องเขินนะเอาจัดการให้เต็มที่เลย ใช่แล้วดูจากภายนอกมันก็ดูไม่ดีนะแต่ซูซี่นั้นดูมีความสุขสุดๆรีบกินให้หมดคนอื่นก็อยากกินเหมือนกัน ลูซี่กำลังจะกินหมดแล้วคนอื่นก็เริ่มได้เลย นั่นแหละดีมากเลยซูซี่ไม่ผิดหวังเลย เธอตั้งจังหวะได้ดีที่สุดขาในตาของซูซี่แล้ว เธอพยายามที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราและความคิดที่แปลกๆตลอดเลย ว้าวฉันก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน ซูซี่ไปเรียนนินจามาเหรอเนี่ยนี่คือวิธีที่นินจามันใช้กันเลยนะในการตัดเค้กนะ เท็ดลูซี่พวกเธอควรที่จะอยู่ห่างจาก ซูซี่ไว้นะ ระวังหน่อยล่ะซูซี่หลังจากพิซซ่าที่พลาดไปเธอก็เปลี่ยนกลยุทธ์ และมันก็ใช้ได้ดี อร่อยนะกินให้อร่อยเลยแต่อย่าลืมเก็บดาบของเธอล่ะมาทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจ เท็ดกลัวมันจนลืมกินเค้กของเขาเลยแต่เขาจำได้ว่าเขาต้องไม่ใช้มือเช่นเดียวกับลูซี่ เท็ดตัดสินใจที่เริ่มกินด้วยเบอร์รี่ก่อนมันเป็นส่วนที่ง่ายมากเลยและเขาตัดสินใจที่จะทำอะไรต่อไปนะฉันรอแทบไม่ไหวแล้วและสิ่งที่ฉันคิดก็เป็นจริง สู้ต่อไปนะเท็ด มันอร่อยใช่ไหมล่ะ เป็นวิธีที่แปลกที่สุดแต่นายจะหวังอะไรจากคนแบบนี้ล่ะ คนที่เขาใช้มือไม่ได้ใช่แล้วล่ะลูซี่เขาทำได้ดีกว่าเธอด้วยซ้ำ นายกินได้อร่อยมากจนลูซี่เริ่มอยากอาหารอีกครั้งเท็ดเธอได้แบ่งพิซซ่ากับนายบ้างไหมล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่สมบูรณ์แบบแล้วที่จะแบ่งพิซซ่ากับเธอ ต่อไปก็ถึงตาเฟรนช์ฟราย ฉันก็อยากกินอะไรแบบนี้เหมือนกันแหละจากความหวาน เปิดไพ่สิ ในรอบนี้ซูซี่จะแสดงให้เห็นวิธีการกินเฟรนช์ฟรายด้วยทั้งสองมือ เท็ดได้แค่อันเดียวแต่ลูซี่นะสิ เราเชื่อใจในเจอเธอนะฉันหวังว่าจะไม่มีใครหิว และแน่นอนว่า ซูซี่จะตัดสินใจที่รักษามารยาทที่ดี และผูกผ้าของเธอไว้ที่คอ แล้วตอนนี้เธอก็เริ่มได้แล้วเปิดซอสบาร์บีคิวแล้วจุ่มเฟรนช์ฟรายลงไป เธอรออะไรอยู่ล่ะกลิ่นหอมไหม ฉันพยายามได้เลยว่ามันต้องอร่อยมากๆนั่นแหละซูซี่ สุดยอดที่สุดเลย เอาละ เฮ้ยเร็วหน่อยไม่งั้นเพื่อนไฟของเพื่อนนายจะเย็นหมดนะ เธอจะไม่ทำอะไรเพื่อมิตรภาพเหรอ อย่างน้อยก็ลืมมารยาทไปเลย ครับอย่างน้อยพวกเราก็จะเร่งเครื่องได้หน่อยเราทำได้อยู่แล้ว ทำได้ดีมากซูซี่เธอเป็นเพื่อนแท้เราจะไม่หิวกับนายแล้ว โอ้ ฉันคิดว่าฉันพูดเร็วไปหน่อยนะไม่เป็นไรหรอกเชดอย่าโกรธเลยทุกคนก็เป็นกัน ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นล่ะโอ้ซูซี่กลัวมากจนขว้างซอสที่ยังไม่หมดไปใส่นาย บางทีเธออาจทำให้นายใจเย็นลงก็ได้นะ โอ้ยเทสใจเย็นๆสิเราไปกินเฟรนช์ฟรายกันเถอะจำได้ว่านายใช้ได้แค่มือเดียวนี่เปิดซอสไงเลยเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้วก็ไม่แย่นะ ตอนนี้ถึงคราวเฟรนช์ฟรายแล้วว้าว น่าเป็นการหลอกกันนี่หว่า ทำไมต้องกินเฟรนช์ฟรายเปล่าๆล่ะเนี่ยในเมื่อนายมีซอสอยู่ดีกว่าเยอะเลยเกลือในหุ่นในหมด ทำได้ดีมากแชทแต่ฉันจะไม่นำนายให้ทำซ้ำอีกนะ อะไรนะนายยังกินไม่หมดเหรอยังมีเฟรนช์ฟรายอีกอันนึง กินได้หมดแล้วโอ้นายก็อยากโดดเด่นเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่แทนที่จะกินเป็นปากของนายนะเธอก็เล่นโยนแล้วก็ตกไปที่ตาเลยล่ะ เจ็บไหมล่ะ คนจะต้องฝึกฝนมากกว่านี้อีกแล้ว และถึงสำหรับอันที่น่าตื่นเต้นที่สุด ลูซี่จะจัดการกับมันยังไงเหรอเนี่ย ทำเบิร์ดซอสก็ไม่ได้ง่ายเลยโดยการใช้ปากนะ เอ๊ะเธอทำได้เฉยเลย แล้วเธอก็เทซอสลงบนโต๊ะ เพื่อนของเธอไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน แต่ก็อย่ายอมแพ้ล่ะลูซี่เธอมีงานที่ยากที่สุดเลยเธอต้องจัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ ใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปแล้วแล้วก็กินมันให้หมดเลยโดยการใช้ปากอย่างเดียว มันก็เป็นไปตามกฎแต่ว่ามันก็อร่อยใช่ไหมล่ะ โอเคตอนนี้รีบกินชิ้นสุดท้ายไปแต่ว่ามันหลุดมือไปก่อน ลูซี่ใจเย็นๆนี่มันมากเกินไปแล้วถ้าเฟรนช์ฟรายหล่นพื้นเธอจะไล่มันตามไปด้วยไหม อันแหละ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะดีจริงๆที่มีเพื่อนอยู่ด้วยกัน